อุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีผู้เล่นครับ
ครับ
ข้าวเรื่องของพันธุ์ข้าว
อ่าฮะ
ข้อมูลมันอยู่ที่หัวคนอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าคนเนี้ยจับขึ้นมาเฮ้ยพรีเมียมจังแล้วรู้หมดเลย
อ่า เออ
มันกลายว่ามันข้อมูลพวกนี้มันไม่ถูก Public ครับถ้าใครที่สามารถดึงข้อมูลพวกนี้ครับ
อ่า
มาทำ AI
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเอามาช่วยยกระดับอุตสาหกรรมได้เนี่ย
อ่าฮะ
ยังไงก็มีโอกาสค่อนข้างสูง และผมก็ยังมองว่าตลาดตรงนี้ ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็น Blue Ocean
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นะครับ เรายังคงอยู่กับเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เพราะปีนี้เป็นปีของ AI จริงๆนะครับ รู้ไหมครับว่าวงการข้าวเอา AI เข้ามาใช้แล้วนะครับ คุณภูวินทร์ คงสวัสดิ์ผู้ร่วมก่อตั้ง Easy Rice ใน BTimes นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณภูวินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณบัญชาครับผม
คุณรีฟนะครับ
ใช่ครับ
ครับคำถามแรกเลย AI เข้าวงการข้าว แล้วคนวงการข้าวจะตกงานไหมครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ตกครับ
ไม่ตกนะ
แถมด้วยว่าเป็นการว่า AI เนี่ยจะเพิ่มความสามารถให้กับอุตสาหกรรมข้าวด้วยครับผม ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักเกษตรหลักของประเทศไทยใช่ไหม
อืม ครับ
คือวงเงินเนี่ยอาจจะประมาณสัก4แสนล้านบาทต่อปี แต่ว่าจำนวนคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมากครับ
อ่า
คือ 16 ล้านคนเป็นอย่างต่ำประเด็นก็คือว่าเฮ้ยแล้วอุตสาหกรรมที่มันมีคนอยู่เยอะขนาดนี้ครับมันยังมีความต้องบอกว่ามีความล้าหลังค่อนข้างเยอะครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ เลย
ความตั้งใจหนึ่งของบริษัทเราก็คือว่าพยายามทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยที่เป็นเรือธงอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยหรือมีความล้าหลังอยู่เนี่ยสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ครับ
ครับ ในมุมไหนนะที่ว่าเราล้าหลังฮะ
คุณบัญชาอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าบ้านเราอะครับเรามีพันธุ์ข้าวที่บอกว่าเป็นพันธุ์พรีเมียมแต่ผลผลิตต่อไร่เนี่ยต่ำมาก
ใช่ ต่ำมากอืม
ถ้าเทียบกับต่างประเทศอย่างเวียดนามหรืออินเดียใช่ไหมฮะ
ครับอืม
คือของเราเนี่ยได้ประมาณแค่ 450 กิโลกรัมต่อไร่แต่ว่าอินเดียกับเวียดนามเนี่ยเขาไป
ต่อไร่
900 เขาไปพันกว่า อินเดียเวียดนามเนี่ยเขามีการปรับปรุงพันธุ์ที่ดี
ครับอืม
ครับ เขามีระบบการชลประทานที่ดี
อ่าฮะ
ครับ At the end เนี่ยหมายความว่าเขาสามารถขายข้าวได้รวมถึงกำไรเนี่ยก็มีมากกว่า
แต่พอมาถึงจุดนี้กลายเป็นว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งไอ้คำว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ก็เข้าสู่วงการข้าว
ครับ
แนวคิดนี้มาจากไหนครับอืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่า background เนี่ยจริงๆแล้วจบวิศวกรรมครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมทุนกับบริษัทของรุ่นพี่ที่เป็นสายรหัสนะครับในการทำส่งออกข้าวออร์แกนิกครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยพอเราเข้าไปในอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยเราก็มีปัญหาที่ว่าเฮ้ยตอนเราจะส่งออกข้าวเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนประเด็นคือว่าเราใช้คนเนี่ยในการที่จะตรวจดู
อือฮึ อ๋อ
เรื่องของการแตกหัก
อืม
ข้าวเต็มเรื่องของพันธุ์ข้าว
ครับ อื
นะครับปรากฏว่าการใช้คนเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นบริษัทใหม่เราไม่ได้มีพื้นฐานแน่นครับ
ม ครับ อ่าฮะ
คนเนี่ยก็ตรวจสอบก็มีความคลาดเคลื่อนสูงครับ
อ๋อ
มันกลายว่าเราส่งออกเข้าไปเนี่ยโดนปฏิเสธกลับมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้เราก็มาดูครับว่าไอ้ปัญหาที่เราเจอตรงนี้คือคนเนี่ยต่อให้เป็น expert ครับเราทำงานกัน8ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันมีความล้าแล้ววิธีที่การเขาดูข้าวคือว่ามาดูข้าวทีละเมล็ดแบบนี้ครับ
ใช่ ฮะ ครับอืม
ข้าวเป็นหลักหมื่นหลักพันหลักแสนเมล็ดต่อวันที่เขาดู
โอ
มัน้ก็มีความล้าความคลาดเคลื่อนบ้างนั้นไม่แปลกครับที่เราจะโดนตัดราคาหรือโดนปฏิเสธกลับมา
โอ้ อ่าฮะ ครับ
ครับมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้เรื่องของการตรวจสอบข้าวเนี่ย
อื
จากเดิมก็คือว่าต้องใช้ expert การตรวจสอบอะไรที่มันยากปริมาณเยอะเนี่ยทำให้มันเป็นเรื่องที่เป็น
อืม
easy
อ่า
ก็เลยเป็นคำว่า Easy Rice เข้ามาครับ
เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วคิดว่า Easy Rice เนี่ยมีฟีเจอร์ในการทำงานยังไงบ้างครับ
โหต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่เริ่ม start project หรือแบบตั้งใจจะทำกันจริงๆครับประมาณปี
ครับ
2019 ครับคือช่วงโควิดเนี่ย
อือฮะ
เราเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าสายเรือขาดส่งออกข้าวยากแล้วข้าวที่มันไปเนี่ยมันจำเป็นต้องมีคุณภาพจริงๆไม่งั้นมันจะไม่คุ้มค่าในการส่งเลยคือปัญหาที่เราเจอเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นปัญหาที่เข้าข่ายสตาร์ทอัพได้หรือเปล่าคือ repeat and scalable
อ๋อ อ่าฮะ อืมอืม
ครับ ทีนี้เราก็เลยมีการคุยกับสมาคมโรงสีสมาคมผู้ส่งออกข้าวสมาคมผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์
ครับ อ่าฮะ อืม
สมาคมชาวนาทุกคนที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของข้าวครับคือเราก็อยากจะรู้ว่าไหนๆก็จะลงมือทำนะเพราะเรารู้ว่าการทำ AI ที่เป็น fundamental model
ครับ
เพราะว่าเรื่องเนี้ยข้าวเนี่ยมันไม่ถูก train โดย base model ของ Google มันไม่ถูก train โดยโมเดลของไหนเรารู้ว่าการที่จะทำโมเดลนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ resource ใช้ data จำนวนเยอะ
อ่า
ครับ เลยเป็นว่าเฮ้ยถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราใช้ได้แค่คนเดียวหรือใช้ได้แค่ในเครือข่ายของเราเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเพราะมันควรจะต้องใช้ได้ทั้ง supply chain หรือทั้งมีคนใช้งานเยอะ
อืม
เราก็เลยมีการคุยแล้วก็ทำ MOU ครับ
ครับ
ปรากฏว่าปัญหาที่เราคิดว่าตอนแรกเนี่ยมันมีอะไรที่มันเยอะมากถ้าเราจะแก้จริงๆมากกว่าที่คิดครับ
มากกว่าที่คิด เลยโอ้
แล้วเราก็เลยจับประเด็นว่าเฮ้ยจุดที่มันเป็นจุดcommon ground ครับ
ครับ
ของทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็นจุดตรงไหนบ้างที่สามารถที่จะทำแล้วมันสามารถที่จะ repeatable หรือ scalable ได้
อ่า
ครับ
ฮะ
เลยเจอจุดที่ว่าเป็นจุดเรื่องของการตีราคารับซื้อ
ตีราคารับซื้อเลยอืม
ใช่ครับ ซึ่งการตีราคารับซื้อแบบข้าวเนี่ยมันจะมีอยู่3ปัจจัยหลักครับ
อืม
ปัจจัยแรกคือดูเรื่องของคุณภาพ
ครับ
คุณภาพก็หมายความว่าสีมันแล้วข้าวหักข้าวเต็มเยอะไหมอันที่2คือดูเรื่องพันธุ์ปลอมปนอันนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับราคามากที่สุด
อ่า ครับ
ครับอันที่3คือดูความชื้น
ความชื้นฮะ
ซึ่งความชื้นเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์มาวัดอยู่แล้วครับแต่คำว่าคุณภาพกับเรื่องของพันธุ์ปลอมปนเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราใช้สายตาคนดูกลายว่าข้าวชาวนามาเนี่ยเราก็จะมาดูอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อันนี้มีพันธุ์ปนประมาณ 10% นะผมขอตัดราคาหน่อย <laughs> คือชาวนาก็บอกว่าผมก็ดูมาดีนะครับมันไม่น่าจะปนนะ
เออ
มันกลายว่าเอ้าแล้วเราตัดสินใจแล้วแบบกลายว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานหรือวิทยาศาสตร์มารองรับมันเป็นปัญหาของชาวนากับโรงสี
โอ้
เลยมองว่าตรงนี้จะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามารองรับเลยเป็นตัว AI ที่ดูในเรื่องของคุณภาพข้าวกับดูในเรื่องของตัวพันธุ์ข้าวที่ปลอมปน
อืม นั่นแสดงว่าตั้งแต่ชาวนาปลูกนะครับเก็บเกี่ยวเอามาขายโรงสีโรงสีดูเสร็จซื้อปั๊บสีต่อส่งออกแพ็คขาย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ขายได้ทั้งประเทศแล้วก็ส่งออกนี่คือ supply chain มันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
AI ของตัวนี้อยู่จุดไหนบ้างครับ
โอเคครับคือจุดแรกครับตั้งแต่เกษตรกรเนี่ย
อ่า
จะขายข้าวเปลือก
ครับ
ให้กับโรงสี
นะฮะ
ครับอันนี้จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าตอนตีราคารับซื้อโรงสีจะขายข้าวกับผู้ส่งออก
ครับ
ครับอันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง
โอ้
ผู้ส่งออกจะรับซื้อจากโรงสีก็ต้องตีคุณภาพก็อีกจุดหนึ่ง
จริง
ผู้ส่งออกจะส่งออกข้าวไปต่างประเทศเพื่อดูคุณภาพก็อีกจุดหนึ่ง
โอ้
ครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ทั้งทุกทั้ง supply chain เลยครับ
พัฒนาจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยวันแรกที่ใช้งานเจอปัญหาไหม
แน่นอนครับว่า คือ AI เนี่ยผมว่าเชื่อว่าคุณบัญชาน่าจะเล่นตัว ChatGPT ใช่ไหมครับ
ครับใช่
แล้วก็เคยทำให้มันสามารถ generate วิดีโอได้ใช่ไหมครับ
เคยเหมือนกัน
ครับบางทีวิดีโอเนี่ยนิ้วคนก็มี 6 นิ้วบ้างใช่ไหมฮะมีคิ้วที่มันติดกันบ้าง
<laughs> ถูก
ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าความ
ใช่ครับ
robustness ครับคือความคงทนของโมเดล
อ๋อ อ๋อ
ยิ่งตรงนี้ครับ ถ้าโมเดลเนี่ยเราสมมุติว่าข้าว sample เดียวกันใช่ไหมเราใส่ไปครั้งแรกเนี่ยเราบอกว่ามีความบริสุทธิ์ที่
ครับ
90% ใส่ไปรอบที่
อืม
2 ลงมา 85 เราจะถือว่าเหมือนกันครับ
โอ้
เหมือนกับโมเดลที่เราบอกกันเนี่ยมันไม่มีความทนทานของโมเดล
อ๋อ
ทีเนี้ยปัญหาคือว่าวิธีการทำให้มันมีความ robust ของ AI วิธีการทำให้
ครับ
AI มันเป็นที่น่าเชื่อถือของอุตสาหกรรม
อืมฮึ
ครับ ซึ่งคำว่าน่าเชื่อถือเนี่ยหมายความว่าทุกวันนี้ครับเราเอาข้อมูล ChatGPT เนี่ยเราจะเรียกว่ามี validator คือตัวเราเอง ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามันถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่อุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต้อง validate จากคนที่น่าเชื่อถือ
อืม
ครับหมายความว่าเราจะต้องเอา AI ตรงนี้ครับไปให้องค์กรที่อุตสาหกรรมเนี่ยให้การยอมรับ
อ๋อ
ซึ่งในไทยเนี่ยการค้าก็จะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือเรื่องข้าวจะเป็นกรมการข้าวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
เอา Data ที่ถูกต้องมาให้กับเราแล้วก็เป็นการ
อ๋อ
validate AI ให้ถูกต้อง
อ่าฮะ
ครับ ไม่หนำซ้ำมันคือว่ามันข้าวเนี่ยเราต้องลองคือฤดูกาลแรกเนี่ยถ้าได้ accuracy 95%เนี่ย
ครับ
อย่าไปเชื่อมันมันอาจจะไม่มีความ robust มันต้องมีการ 2 3 4 ฤดู
อ๋อ
ขึ้นไปครับ ตอนนี้ก็แน่นอนครับว่าตอนแรกเนี่ยก็จะมีแค่กลุ่มที่เขาก็มองว่ามันยังไม่มีความ
อืม
robust นี่แหละครับ
ถูกอืม
แต่พอผ่านไป 2-3 ฤดูเนี่ยมันเริ่มมีความ
ครับ อืม
คงมีความเสถียรที่ดีมีผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะหันเข้ามาใช้ครับ
ครับ เออ เลยฮะแสดงว่าจากปี 2019 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็คือ 2025 เนี่ย
ครับ
เราใช้เวลาในการพัฒนานานไหม
โห คือผมเริ่มปี 2019 เนี่ย ต้องบอกว่า Product เสร็จออกมาเนี่ยประมาณปลายปี 2021 ครับ
อ๋อ2-3 ปีฮะ
ก็ เกือบ 3 ปีครับ
เกือบ 3ปี
คือต้องบอกว่า AI เนี่ยพอมันแน่นอนครับว่า Google เขาไม่เคยเอาข้าวไทยไป train ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มี base model ที่มันจะสามารถเอามาใช้ได้ขนาดนั้น มันกลายว่าเราต้องพยายาม
จริง
build fundamental model
อ่าฮะอืม
ของเราเอง ครับ มันเลยจำเป็นจะต้อง เก็บข้อมูลข้าวครับ หลักร้อยล้านเมล็ด แล้วก็พันธุ์ข้าวเนี่ยทั่วประเทศไทย
เหรอ
แล้วก็ใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงครับ
100 ล้านเมล็ด
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ถึงจะทำให้มันมีความแม่นยำ
แม่นยำของข้อมูล
ที่ 95%
พอเริ่ม ทำงานกันมันจริงจังเริ่มใช้งานจริงจังตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างที่เราคิดไหม
โอ้ไม่แน่นอนครับไม่เป็นเลยครับ
เอาเหรอทำไมฮะ
คือเราคิดว่าโมเดลเนี่ยเรามีความ เสถียรเรามีความแม่นยำแล้วแต่พอไปใช้งานจริงเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันเจอเขาเรียกว่าภาษา AI เรียกว่า unseen data คือ data ที่ไม่เคยเจอครับ
อ๋อ
มันทำให้โมเดลเนี่ยมันมีความแกว่ง
อ่า
ครับพอมันแกว่งเนี่ยมันกลายว่า positioning ของตัว product เนี่ยมันคืออยู่ในจุดที่บอกว่าต้องช่วยในการตัดสินใจราคารับซื้อ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความแม่นยำมากๆ
อ่าฮะ
ครับมันเลยทำให้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีทั้งสองฝั่งที่เขาก็อยากจะสนับสนุนให้ตัวนี้มันเกิดขึ้น
ถูก
กับอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเออถ้าไม่แม่นผมก็ไม่ใช้
โอ้โห
ครับ ทีเนี้ย การที่กว่าจะทำให้ฝั่งแรกเนี่ยที่เขายอมเปิดใจและสนับสนุนเนี่ย
ครับ
ให้มันแม่นแล้วเกิดเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
word of mouth ครับไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ย
ใช่ครับ
มันใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ
เหรออืมฮึและที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเครื่องที่ทำหน้าที่ในการใส่โปรแกรม
ครับ
AI เข้าไปถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
เครื่องนี้ปกติเนี่ยมันก็คือเครื่องตรวจคุณภาพข้าวอย่างที่เราเห็นทั่วไปไหมฮะ
ครับคือปกติเนี่ยการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยเราจะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้คนเนี่ยนะครับมากำข้าวมาดูด้วยตาเนี่ยครับว่า
ฮะ อ่าฮะ
คุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าฮะ
คือเครื่องมือตัวเนี้ยมันก็ทำการเลียนแบบการมองของคนแหละครับก็คือว่าเรามีลายสแกนก็คือภาพจากด้านล่างเพื่อให้มองเห็นว่าคุณภาพเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของพันธุ์ข้าวเป็นอย่างไรครับ
ครับ อืม ฮะ ครับอืม
แล้วก็เอามาประมวลผลโดยสมองคือแต่ว่าสมองตัวนี้เป็น AI
เป็น AI
ที่มีการ train ข้อมูลเป็นมากกว่า100 ล้านเมล็ดแล้วก็
อ๋อ
มีเรื่องของตัวพันธุ์ข้าวที่ครอบคลุม
จนถึงวันนี้ปรากฏว่าทุกฝ่ายที่อยู่ในอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยรับเครื่องนี้ได้ไหมฮะ
ตอนนี้มีทั้งหมดใช้งานประมาณสัก320โรงงานครับ
ครับ
คือต้องบอกว่ามันเริ่มเกิดการประยุกต์ใช้ครับคือตอนแรกเนี่ยกว่าจะขึ้น30ที่แรก40ที่แรกโรงงานแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยประมาณสัก3ปีกว่าครับเราก็ได้ประมาณสัก300กว่าโรงงาน
อ่า อ่า
ครับ 300กว่าโรงงานแต่ว่า400 account นะครับ
โอ้เยอะนะฮะอืม
ครับ ครับ เพราะว่าในหนึ่งโรงงานเนี่ยเขาก็จะมีฐานการผลิตอยู่บางทีก็มี2ที่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ฮะ
ครับ ก็ประมาณ400 account
ครับ
ครับ ปัจจุบันนี้การใช้งานเนี่ยก็ตกปีละประมาณตอนนี้คือแตะล้านครั้งต่อปีครับ ครับ
อืมฮะ
ก็คิดว่า ถ้าการใช้ทั่วประเทศไทยเนี่ยผมมองว่ามันก็ต้องแตะหลัก 7-8 ล้านครั้งต่อปีอยู่แล้วครับ
7-8 ล้านครั้งต่อปีแต่ปัจจุบันตอนนี้ล้านครั้งเศษ
ครับขั้นต่ำ ใช่ครับ
แสดงว่ายังห่างพอสมควรเลยนะฮะ
ยังมี
เออ
กลุ่มที่ยังไม่ได้ใช้พอสมควรครับ
อ๋อครับฮะหลังจากที่เราใช้งานมาแล้วเนี่ยแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จเลยไหมปัญหาที่บอกว่าราคาถูกกดปัญหาที่บอกคุณภาพมันสะสมปลอมปนเป็นเพราะว่ามนุษย์มองอาจจะคลาดเคลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่ามันค่อยๆครับคือ ค่อยๆทำให้การค้าเนี่ยมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์มากขึ้น
อ่าฮะ
ครับมันก็มีเคสที่เขาใช้ผลเราเนี่ยเป็นการ บอกว่าเฮ้ยเครื่องเนี่ยมันตรวจได้ประมาณนี้นะราคามันควรเป็นเท่านี้
เออ
ครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ค่อยมีการยอมรับ
อ่าฮะ
พอทำไปทำมาเนี่ย เครื่องมันมีความเสถียรมากขึ้น
อืม
คนก็ให้การยอมรับมากยิ่งขึ้นครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกระยะหนึ่งเลยครับเพราะว่า
อืม เลยฮะ
AI ในอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่มากๆ
ถึงจุดนี้ถ้าดูศักยภาพของบุคลากรทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในระบบ supply chain ทั้งหมดเนี่ยเขาพร้อมไหมสำหรับการใช้ AI
โห ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากครับในช่วงแรกที่เข้ามา
เออ
คืออย่างที่คุณบัญชาเกริ่นมาตอนแรกที่เขามีความเป็น expert นะครับ
ใช่
อยู่ดีคือจับเอาข้าวอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นข้าวสารเนี่ยครับ
เออเออ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยข้าวเนี่ยเป็นข้าวพื้นอุบล
โอ้
ครับ
โอ้
อยู่นอกฤดูด้วย
โอ้
ซึ่ง
ถึง
ถูกต้องหมดเลย
ถูกต้องหมดเลย
ครับเรารู้ว่าพื้นข้าวแบบนี้ครับเฮ้ยเอาไปผสมกับข้าวที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วมันจะขายที่ฮ่องกงได้
แน่
ครับโดยที่ใช้แค่ feeling ครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นใช่ไหมฮะ
อ่า
คนที่เขาเป็น expert จริงคือไม่ใช้เซ็นเซอร์ครับเดินมากำ แล้วก็บอกว่าอันนี้ความชื้น
อืม
20% ผมเอาไปวัดกับเซ็นเซอร์มันกลายว่า
โอ
20.02 คือจริงๆแล้วอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยมันมีความเป็น
้
expert เยอะมากครับ
สูงมากเลยนะอืม
คือเราก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความรู้เหล่านี้มันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างที่จะมีค่าครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
เราเลยมองว่าการทำเทคโนโลยีตัวเนี้ยคุณมันจะไปเก่งเท่าเขาเลยนะณ day one เนี่ยมันเทียบไม่ได้
อ่า อ๋อ
แต่เรามองว่ามันอาจจะเป็นผู้ช่วยที่ทำให้เขาสามารถทำงานได้เร็วขึ้นหรือดีขึ้น นั้น positioning ที่เราพยายามพัฒนาระบบ AI ขึ้นมาตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็นผู้ช่วยในการตัดสินใจเรื่องราคา
อ่าฮะ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับนั้น
อ่า
คนที่มีความเป็น expert เนี่ยยังมีความสำคัญกับอุตสาหกรรมอยู่ถ้าผู้ส่งออกเนี่ยเราจะรู้ดีครับว่า
ครับ อืม
เราจะต้องมีพนักงานที่เก่งแล้วก็ดูเรื่องของรสชาติที่เก่งมากๆแบบนี้ไม่งั้นธุรกิจเราถึงจะเติบโต
ใช่ ใช่
ครับ
คุณลิฟกำลังบอกว่า Easy Rice AI เป็นตัวเสริมไม่ได้มาทดแทน
ไม่ได้มาทดแทนเลยครับคือใครที่ใช้เครื่องของเราเนี่ยจะเก่งขึ้นเหมือนกับคนที่ใช้
อ่าฮะ
ChatGPT หรือใช้ Agentic AI ได้แล้วครับก็คือจะสามารถทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยได้ดีขึ้น
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะแต่ว่าถ้าเราคิดในแง่นะประสิทธิภาพประสิทธิผลระหว่างใช้เครื่องกับใช้คนที่มีความประสบการณ์สูงเนี่ยตรงนี้คุณรีบมองยังไง
ครับ คืออย่างนี้ครับผมมองว่าต้องใช้ควบคู่กันครับ
อ๋อ
ครับคือระบบ
อืม
AI เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่มันบอกอย่างตรงไปตรงมาแหละครับว่าเปอร์เซ็นต์มันคือเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
แต่คนเนี่ยเขาจะรู้ครับว่าพอมันเปอร์เซ็นต์มาแบบเนี้ย scenario ณการรับซื้อนะของเขาเนี่ยเขาอาจจะมีข้าวพันธุ์อื่นเนี่ยที่ priority สูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
สิ่งที่ AI บอกว่าอันเนี้ยมัน priority ต่ำเนี่ย
อ่า
เขาจำเป็นต้องกดราคาจริงไหม
อ๋อ
ถ้าเป็น AI วัดก็คือตรงไปตรงมาคือควรกดราคาเลยเพราะว่าข้าวมัน
อ่า
priority ต่ำแต่ใน scenario ที่เขามีข้าวpriority
ใช่
สูงแล้ว
อ่าฮะ
การรับเข้ามาแล้วมาถัวกันมันก็ขายได้ไม่คนเนี้ยเราควร sincere ไหมเราควรที่จะ
อืม
keep connection ไหมหรือควรที่จะซื้อราคาเท่าไหร่
ครับ
คนจะเป็นคนช่วยตัดสินใจอีกทีนั้น
อ๋อ
มันเลยจำเป็นจะต้องใช้การบริหารงานณบริบทนั้นแล้วก็ประสบการณ์ของคนที่เอา
อืม อ่า
ทำการมาผลิตข้าวด้วยครับ
แสดงว่าโดยฟีเจอร์และโมเดลปัจจุบันมันยังไม่สามารถทดแทนการตัดสินใจของคนสุดท้ายที่จะบอกว่าผมซื้อราคานี้แหละ
ใช่ครับ ถูกครับคือสุดท้ายแล้วต่อให้มันเป็นเข้าไปอีกขั้นหนึ่งที่พวกผมกำลังทำคือ
ถูกไหมฮะอ่า
Agentic AI เนี่ยก็ยังจะต้องใช้คนอยู่ดีครับ
เหรอครับเป็น
ครับ
step ต่อไปถูกไหมฮะ
step ต่อไปครับ
มันจะทำยังไงครับสำหรับตัว Agentic AI
Agentic AI ก็คือตอนนี้ครับเครื่องของเราเนี่ยได้ข้อมูลที่จำเป็นเนาะก็คือเรื่องของคุณภาพกับเรื่องของพันธุ์ข้าว
ครับ
ครับต่อมาคือว่าเรากำลังจะทำเรื่องของที่เป็น agent ในการที่จะผลิตข้าวครับก็คือเราทำเรื่องของการทำ
อืม
optimization เรื่องของราคาการผลิต
อืม อืม
ทำยังไงให้การผลิตเนี่ยมันต้นทุนถูกแล้วก็ได้ margin ที่มันสูง ครับ
เอา AI เข้ามาเกี่ยวข้องเลยเหรอฮะ
เอา AI เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ช่วยตัดสินใจในการที่จะ
อ๋อ
เบนข้าวแล้วก็ผลิตข้าวส่งออกไปยังประเทศที่เขาต้องการนะครับ
อ๋อ นี่คือ step ต่อไปที่จะทำถูกไหมฮะ
ครับตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาแล้วครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเรื่องข้าวเนี่ยคุณภาพก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆในภาพที่ทางพวกเรามองเนี่ยเรามองไปถึงเรื่องของการผลผลิตเรื่องของ productivity นะครับ
ครับอืม
คือถ้าคุณบัญชามองอย่างเงี้ยครับเราจะมองว่ามันเป็นแค่ลักษณะกายภาพแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่
AI เวลาเราเก็บครับเราเก็บมาเรียกว่าข้อมูลทั้ง phenomic และ genomic ของข้าวด้วย
โอ
ครับ
้
phenomic และ genomic ของข้าวเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ข้าว
ครับอืม
ครับ คือถ้าเรายิ่งมีข้อมูลเยอะครับเรารู้ว่าการปรับปรุงพันธุ์ข้าวแบบไหนเนี่ยมันจะให้ quality ที่ดี มันจะให้ผลผลิตที่ดีเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันก็จะเป็นแต้มต่อให้กับเกษตรกรที่มีเมล็ดพันธุ์ที่มีผลผลิตต่อให้มันสูงด้วยครับ
อืม แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทที่ค้าข้าวในเมืองไทยหรือว่าอาจจะเป็นที่อยู่ใน supply chain ทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเขาสนใจเขาก็ต้องซื้อผลิตภัณฑ์หรือ feature ของเราไปใช้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับฮะแพงไหมครับนี่
อ๋อ คือตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจว่ามันเป็น AI เนาะมันใช้เงินพัฒนาไปก็หลัก
อืม
3-4 ล้านเหรียญนะครับ
โอ้
มันเวลามันขายเนี่ยมันก็ต้องมีราคาประมาณหนึ่ง แต่เราเข้าใจครับว่าในอุตสาหกรรม
อ่าฮะ
บ้านเราเนี่ยเราไม่ได้มีกำลังซื้อที่สูงครับ
ใช่
สิ่งที่เราพอที่จะทำได้เนี่ยอย่างตัว MP เนี่ยเราขายเป็นการ subscription นะครับก็คือประมาณเครื่องละ120,000นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งคือตัว M0 เนี่ยเราขายที่ประมาณเครื่องละ150,000 ครับก็พยายามที่จะทำให้มันมีเวอร์ชันที่เป็น
อืม
economy version ออกมา เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยหรือกลุ่มพวกวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้าถึงได้ด้วยครับ
อ่าฮะ อืม อืม ครับราคาที่บอกเมื่อสักครู่นี่คือต่อปีถูกไหมฮะ
ครับต่อปีครับ
อ๋อก็ถือว่าถ้าเทียบกันจริงๆราคาก็อาจจะสูงอยู่
ครับ
ฮะอืม
ใช่ครับ เพราะว่ามันก็มีต้นทุนที่เราไปพัฒนาครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่คือเรื่องของการ optimization คือ AI เนี่ยเราจะต้องใช้พวก GPU CPU ประมวลผลใช่ไหมฮะ
ถูก
แล้วถ้ามันหนึ่งการประมวลผลเนี่ยมันใช้ resource ในการประมวลผลที่เยอะเนี่ยราคา AI มันก็จะสูง
อ๋อ
ครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าทำเหมือน DeepSeek อะครับก็คือทำเรื่องของการ optimization model AI ครับ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรา research ตอนแรกเนี่ยการให้บริการเนี่ยจะไม่สามารถที่จะให้ราคาถูกได้แบบนี้ได้
เออ
แต่ว่าเราพยายามทำจนกระทั่งมันลงมาได้ประมาณนี้ครับ
ครับฮะนี่คือในประเทศไทยที่เราทำขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
2019 ใช้เวลาพัฒนาประมาณ 3 ปีนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนครับประเทศไทยมีคู่แข่งส่งออกข้าวเยอะอินเดียเนี่ยมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเวียดนามเนี่ยคุยกับเรามาโดยเฉพาะเรื่องผลผลิตต่อไร่แล้วเขาก็ชนะเรามาตลอดถูกไหมฮะ
ครับ
กัมพูชาเนี่ยนะฮะ ไปประกวดสายพันธุ์ข้าวเขาชนะเราเหมือนกันนะฮะหลังๆนี่เราก็แพ้พันธุ์ข้าวเขาเยอะ
ครับ
คำถามคือตลาดพวกนี้เรามองยังไงกับ AI ของเราที่จะไป
ต้องบอกว่าตอนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เหรอฮะ
คือไปที่อินเดียกับเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับอืม
ต้องบอกว่าตอนนี้คือเรา เรื่องของตัวข้าวเนี่ยถ้ามองเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเนี่ยจริงๆแล้วในมุมมองของอินเดียในมุมมองของเวียดนามเนี่ยเขามองไทยว่าข้าวไทยนี่ดีพรีเมียม
อ๋อ อ่า
การใช้เทคโนโลยีอะไรเนี่ยถ้าใช้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วมีคนใช้เยอะเนี่ยเป็นหลักล้านครั้งเนี่ยเขาก็อยากจะใช้ด้วย
อ๋อ
คือเขายินดีที่จะ welcome เรื่องของเทคโนโลยีไปทำให้ตัวอุตสาหกรรมข้าวเขาดีขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับอืม
แต่ถ้ามองเรื่องของการแข่งขันในอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยต้องบอกว่าไทยตอนนี้เราน่าจะเหนื่อยครับ
อ๋อเหรออืม
ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นครับว่าการที่จะ แข่งขันในอุตสาหกรรมข้าวเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานจะต้องดีเมล็ดพันธุ์ต้องดี
อืม อืม
ระบบน้ำต้องดี
อ่าฮะ
ครับเรื่องของระบบดินก็อีกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องพันธุ์ที่เราสามารถทำได้
อืม อ่า
คือตอนนี้กลายว่าพันธุ์ข้าวที่ดีเนี่ยทั้งอินเดียและเวียดนามเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เรียกว่าผลผลิตต่อไร่สูง
อ่า
ครับ เรื่องของระยะเวลาปลูกที่มันสั้น
ครับ
เรื่องของการใช้น้ำที่มันน้อย
โอ้
ครับ
อืม
ถ้าเรามองเรื่องปัจจัยพื้นฐานพวกนี้ครับพันธุ์ที่อินเดียที่เวียดนามถืออยู่เนี่ยได้เปรียบพันธุ์ในประเทศไทย
อ่า เหรอโอ้
อย่างมากครับ
อย่างมากด้วย
อย่างมากครับ
มันก็กลับไปที่ปัญหาเดิมที่ค้างกันมานมนานก็คือการสู้กันในแง่ของ คุณภาพสายพันธุ์ระยะเวลาการปลูกนะฮะการอยู่ในแหล่งชลประทานน้ำเข้าถึงไม่เข้าถึง
ถูกครับ
อืม
คือผมมองว่าตอนนี้เราพยายามขายข้าวหอมมะลิใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่
ครับ
เรากำลังจะเจอครับคือเวียดนามเขามีโปรเจกต์ที่เขาจะลงตลาดข้าวพรีเมียมด้วย
อ่าฮะ
ครับเพราะเราเขารู้แล้วครับว่าตลาดข้าวพรีเมียมเนี่ยมันมี margin ที่มันสูง
ใช่อืม
ครับ ตอนนี้ข้าวพันธุ์ใหม่ที่เขาปรับปรุงมาเนี่ยกำลังจะเข้ามาตีตลาดข้าวหอมมะลิแล้วครับแล้วสิ่งที่น่ากลัวคือว่ามะลิเราเนี่ยเราพื้นที่ไร่หนึ่งเนี่ยเราได้ประมาณ450กิโลกรัมใช่ไหมฮะแต่ว่าพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่
โอ้ ใช่
S325 ST24 ของเวียดนามเนี่ย
อ่า
ผลผลิต ตันกว่า
ตันกว่า โอ้โห
แล้วราคามันทำให้ราคาขายข้าว ในตลาดนะครับ
ครับ
มะลิเนี่ยเราต้องยืนพื้นที่ประมาณ900 USD
ครับ
ต่อตัน
อ่าฮะ
นะฮะอันเนี้ยเขาสามารถลงมา650 USD ต่อตัน
อือหือ
ด้วยความที่ว่าคุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างมากแต่ราคามันต่างมากเนี่ยมันกลายว่าตลาดเนี่ยจะเริ่มสวิตช์ไป
อ่า อ๋อ
ซึ่งผมค่อนข้างที่จะเชื่อว่าตลาดมะลิเราเนี่ยน่าจะสามารถส่งออกได้น้อยลง
อ่าฮะ ครับ
อย่างมีนัยสำคัญในปีนี้นะครับ
ครับ ในปีนี้ด้วยนะฮะเขามองว่าตลาดการใช้
ครับ
AI สำหรับตรวจคุณภาพข้าวเนี่ยฮะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในอาเซียน
โหต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีผู้เล่นครับ
ครับ
คือเรารู้ fundamental ของการทำ AI ใช่ไหมครับว่าอย่าง
อ่าฮะ
ChatGPT เนี่ยเราก็ไปรวบรวมข้อมูลที่มัน public มาสอน
ถูก
นะครับ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพข้าวเรื่องของพันธุ์ข้าว
อ่าฮะ
ข้อมูลมันอยู่ที่หัวคนอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าคนเนี้ยจับขึ้นมาเฮ้ยพรีเมียมจังก็รู้หมดเลย
เออ
มันกลายว่ามันข้อมูลพวกนี้มันไม่ถูก public ครับ
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบก็คือว่า Data พวกนี้ครับมีปริมาณมหาศาลมากในตลาดที่ยังไม่ถูก public
อ๋อ
ครับ
ฮะ
อุตสาหกรรม AI ในเรื่องของเราต้องมีความ unique เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่
ครับ
unique ใน Southeast Asia เลยก็คือว่าข้อมูลที่มันยังไม่ถูก
อืม อืม
public มีจำนวนมาก
อ่าฮะ
ถ้าใครที่สามารถดึงข้อมูลพวกนี้ครับ
อ่า
มาทำ AI
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเอามาช่วยยกระดับอุตสาหกรรมได้เนี่ย
อ่าฮะ
ยังไงก็มีโอกาสค่อนข้างสูง และผมก็ยังมองว่าตลาดตรงนี้ ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็น Blue Ocean เพราะ
อืม
อุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย พูดถึง AI เนี่ยเขาอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาใช้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเครื่องมือที่เขาให้เลือกใช้เลยไม่เหมือนกับบริษัทเอกชนทั่วไปนะ
อ๋อ ใช่ อืม
Room ตรงเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างจะมีจำนวนมาก แล้วก็
อืม
ต้องการสตาร์ทอัพเข้าไป support ค่อนข้างเยอะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างเชื่อว่ามันมีความ
ครับ อืม
unique ที่บริษัทใหญ่ๆอย่างต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะเขาไม่มี Data
เพราะเขาไม่มี Data นี่ครับ
ครับ
คุณลิฟคิดว่าวันหนึ่งจะเอา AI ตัวเนี้ย ไปตรวจทุเรียนมังคุดมะม่วงทำได้ไหม
เราคิดอยู่แล้วครับว่าเราอยากจะทำครับ
อ่า
คือตอนนี้กลายว่าเราทำเรื่องข้าวอยู่ คือในแนวแกนลึกเนี่ยเราก็ขยายไปต่างประเทศเราขยายไปเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เรื่องของ
ครับ
genomic ข้าว
อ่าฮะ
อันนั้นเราไปครับ แต่ว่าในแนวแกนราบเนี่ยเราก็มีการขยายไปอย่างกาแฟตอนนี้
กาแฟด้วยเหรอฮะอ่า
ใช่ครับ แล้วก็มีพืชอื่นๆกำลังตามมาครับ แต่ว่าธงหลักที่ทำแล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเนี้ยเป็นกาแฟครับ
ครับ เป็นกาแฟแล้วเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็น AI ในวงการกาแฟ
ใช่ครับ
เกิดขึ้นโดยเฉพาะฝีมือคนไทย
ใช่ครับ
ครับ หลายคนนะฮะพยายามที่ คิดอยากจะทำธุรกิจกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ในยุคนี้ก็อยู่ในยุคที่เรียกว่า AI ด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
แนะนำยังไงครับต่อให้เป็นธุรกิจดั้งเดิมที่ทำอยู่หรือจะต้องไปเป็นธุรกิจใหม่ที่จะต้องใช้ AI เข้ามา
ผมค่อนข้างมองว่า AI มันไม่ใช่เรื่องที่จะหลีกเลี่ยงได้ครับ มันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วครับ
ครับ
เพราะว่ายังไงเราอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีคู่แข่ง
อืม
แล้ว ที่ผ่านมาเราก็รู้แล้วครับว่าบริษัทที่ใช้ AI กับไม่ใช้ AI เนี่ย productivity มันต่างกันมาก
อืม
ครับงั้นทุกวันนี้ครับ AI มันคือทางรอดครับ คือผมไม่ได้บอกว่ามันจะมาแทนคนทั้งหมดนะครับ แต่บริษัทที่ใช้ AI จากประโยชน์จาก AI เนี่ยมักจะมี productivity ที่ดีกว่าบริษัทที่ไม่ใช้งั้นการแข่งขันมันสามารถที่จะแข่งขันกันแบบวัดผลว่าชนะหรือแพ้ได้เลยครับ
อืม